หนักน้ำแน่เลย
นี่นะครับก่อนจะเข้าเราก็ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนจะขึ้นบนภูกระดึงนะครับผม เราก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็จ่ายชำระค่าบริการต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนขึ้น แล้วเราก็จะเดินทางกันนะครับผม สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ภูกระดึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศความสวยงามของภูกระดึงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เราจะพาทุกคนไปผจญภัยกับ O jO ชาแนลนะครับผม เดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่าครับผม
นี่เราต้องเดินให้ถึงทุกต่ำลง แต่ละต่ำ อันนี้ต่ำแรกนะคะก็เดินไปอีกนะคะ สรุป 9,000
นี่เลยครับอันนี้คือ
จ้า
บอกพิกัดระยะทางของ
อันนั้นคือจุดสูงสุด
ทางเดินนะครับขึ้นถึงสุดยอดของ
9,050
ภูกระดึงครับ
เมตร ไปแล้ว
โอ้สับหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
สับแค่
นี่ครับผมเรามาด้วยไกด์นะครับผมวันนี้มีไกด์ส่วนตัว จ้างมาหมื่นล้าน <laughs>
หมื่นศาสตร์ลาดลงนี้
หมื่นล้าน หมื่นหัวล้านนะครับ นี่ครับคือทางขึ้นใช่ไหมครับทุกคน
ต้องหยิบไป
นี่
ไม่มีเออนี่รองเท้าเสือ ไปดูแล้ว
นี่คือทางขึ้นนะครับทางขึ้นชั้นแรกนะทุกคน ทางขึ้นภูกระดึงชั้นแรก นี่ครับผมทางขึ้นชั้นแรกนะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน
เดินตามทางนี่แหละ
ครับผมตอนนี้เราพัก นี่ ครับทีมงานเราพักผ่อนกันนะทุกคนในชั้นแรกครับผม ยังเหลืออีกระยะทางอีกไกลไกล
ซ้ำแหกค่ะซ้ำแหก
ตอนนี้คำแห้งนะ เราจะพักหาอะไรทานก่อนครับผม แล้วเราค่อยลุยกันใหม่
จริงๆจริงๆ
ครับผม เรามาถึงชั้นแรกนะครับ ซำแหกครับสมชื่อนะครับผม ครับผม
อ๋อน้ำตก
นี่ครับเราจะมาหาอะไรทานที่ร้านนี้กันนะครับผมทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราหาอะไรทานก่อนนะทุกคน พักกองทัพต้องเดินด้วยท้องอีกแล้วนะครับท่าน
ไม่มี
นี่ครับผม ไฮไลท์ของการมาภูกระดึงครับต้องกินแตงโมนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ถ้าไม่กินก็ถือว่ายังมาไม่ถึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยอดเลยครับ ซำแรกนะซำแหก ชั้นแรกนะทุกคนแต่กินก่อนครับกองทัพเดินด้วยท้อง
น้ำฉ่ำๆ
นี่ครับผมทางขึ้น หนทางยังอีกยาวไกลครับผม ตอนนี้ได้แค่ครึ่งทางนะ เราต้องเดินไปอีกพักหนึ่งครับผม 9 กิโลกับการใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับผม เดินแบบว่า เดินไปหยุดไปครับ ชิวๆนะครับผม ถ้าทุกคนสนใจมาเที่ยวภูกระดึงมาเที่ยวกันได้นะครับผม มาง่ายๆ เดินง่ายๆครับผม ง่ายมาก <laughs> รับรองทุกคนสุขภาพแข็งแรงแน่นอนครับกลับไป
อ่อนเด้
เราก็จะทำการพักเป็นระยะระยะนะครับผม ระหว่างการเดินทางขึ้นไปบนยอดภูกระดึงนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยก็พักนะ เพราะว่าทางหนทางค่อนข้างสูงและชันพอสมควรนะครับผม ที่สำคัญต้องใช้กำลังขาค่อนข้างมากครับ เราเลยพัก เพื่อให้มีแรงเดินไปถึงยอดนะครับผม ครับผมนี่ เรามาถึง สุดทางเราแล้วทุกคน แล้วเราจะเดินทางเรียบต่อนะครับผมนี่ ในที่สุดเราก็พิชิต ทางที่ชันได้แล้วนะ เหลืออีกทางเรียบนะครับผมเราก็จะถึงที่กางเต็นท์กันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผม
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
นี่ครับผม บันไดขั้นสุดท้ายของเราบอกเลยว่าชันสุดๆครับผม บอกเลยสุดยอดครับผม
เอ้ย โอ้ยกำลังขับ
นี่ครับแผนที่โดยพอสังเขปนะครับผมเส้นทางเดินเท้าอุทยานแห่งชาติ ภูกระดึงนะครับผมนี่ ขณะนี้เราอยู่ที่หลังแปนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศโดยรอบนะทุกคน นี้เรากำลังเดินทางไปสู่วังกวางนะครับผมมุ่งหน้าไปวังกวางเพื่อที่ว่าจะไปกางเต็นท์กันนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกันนะครับ ประมาณ3 โลกว่าๆนะทุกคน ไม่ไกลครับเป็นทางเรียบตรงเลยนะครับเดินตรงตลอดเลยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผม นี่นะครับบริเวณที่เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับทุกคน ด้านหน้าจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะที่เราจะทำการติดต่อแล้วก็ทำการ ไอ้นี่นะกางเต็นท์กันนะครับผม นี่คือ ป้ายบอกทางไปสถานที่ต่างๆนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรา นี้บรรยากาศพบค่ำนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับคน ส่วนนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่เรากางเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน คืนนี้เราจะมาพักที่ภูกระดึง และตอนเช้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามชมนะครับผม นี่เพิ่งกางเต็นท์เสร็จครับผม คืนนี้ นอนรับ ความหนาวหมอกอากาศความสดชื่นนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดเลยทุกคน
ไม่อยากคุณมา สองตามที่
นี่นะครับผมจะมีร้านอาหารให้บริการนะครับตอนกลางค่ำกลางคืนหิวนะครับโดยเฉพาะหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยนะคน นี่นะครับผมเรามากิน หมูกระทะบนภูกระดึงกันนะทุกคนดู ครับ นี่ทีมงานของเราเนี่ย ทีมงาน
สาว
แล้วเดี๋ยวรอเขาสุกก่อนนะค่อยเปิด
ทีมงาน นี่ครับผมหมูกระทะบนภูกระดึง
ช้อนช้อนช้อน
ช้อนนี้หนึ่ง
เลย
เออ เดี๋ยวมึงไปขุดกับกู เพื่อ
ถ้าใส่น้ำไม่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรา
อืม
อ่า
นี่มีรินน้ำชาด้วยนะครับผมบริการแถมฟรีน้ำชาด้วยนะทุกคนแก้หนาวนะครับผมแถมข้าวผัดด้วยร้านนี้ นี่เลย ดูเลยครับผม ดู นี่ครับผมดูเอาพิกัดดูเอานะทุกคน นี่เห็นไหมครับผมแถมข้าวผัดด้วยทุกคนมาใช้บริการได้นะครับ
น้องขอมันหน่อย
ร้านนี้ นี่ครับผม นี่ครับแถมฟรีข้าวผัดนะทุกคน แถมชาด้วยทุกคน สดชื่นมาก
ว่าบาง
นี่ครับ มาภูกระดึงต้องกินหมูกระทะนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาไม่ถึงภูกระดึงทุกคน
มากินเอาบรรยากาศ แล้วที่ตรงไหนนั่งกินหรือว่า ริมอี ข้ามอะไรวะ ที่เห็นบรรยากาศอะเห็นวิวอะ หมูกระทะน่ะ
รอบดึกเราก็มีมาม่านะครับผมนี่ มาม่าต้มทุกคน นี่ครับผมมาม่าต้มของเรา เดี๋ยวเราใส่ไข่สักนิดนะครับ นี่ครับผมใส่ไข่ เพิ่มรสชาติความอร่อย แบบฉบับของ การมาค้างแรมนะครับกางเต็นท์ค้างแรมที่บนภูกระดึงกันนะครับผมเนี่ย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไม่ได้นอนกันนะครับก็ยังจะกินกันต่อนะทุกคน นี่นะครับผม ดึกดื่นค้างคืน เรากินกันต่อนะครับ <laughs> นี่นะครับผม ของรอบดึกของเรานะทุกคน มาม่าต้มใส่ไข่นะทุกคนเนี่ย ค้างแรมนี่สุดยอดเลยนะครับผมเนี่ย เรากำลังเดินทางไปที่ผานกแอ่นกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ผานกแอ่นนะครับผมเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะทุกคนบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับเดี๋ยวเราไปจับจองที่กันดีกว่าทุกคน อันนี้เรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับทุกคน บรรยากาศอากาศเย็นมากเลยนะครับ ทั้งหนาวเย็นแล้วก็มีลมนะ ลม พัด มาตลอดเวลานะครับ ก็เลยทำให้เราต้อง อย่างนี้เลยครับผมมิดชิดอย่างนี้เลยทุกคน มันหนาวมากครับผมใส่เสื้อ3ชั้นนะ แต่เพื่อ มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะเราก็จะ สู้นะครับ หนาวขนาดไหนก็ยอมนะทุกคนเพื่อเก็บบรรยากาศความสวยงามไปฝากทุกคนนะครับ นี่นะครับเราจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะทุกคน นี่ครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ชมนะทุกคน
ไม่ต้องเอาเตียง โอ้ยจัก ไม่เคยเอาเลย ใช่เราบอก
ยัง ว่าเอาแท้ สวยบอกได้เลยนะ
ได้ไหมชอบ
สวย เป็น
แต่ก็
ฮะ ครับผมขณะนี้เราอยู่บริเวณผานกแอ่นนะทุกคน เรียกว่ามาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลยทุกคนหวังว่าทุกคนคงชอบนะ อย่าลืมครับลองมารับชมมาเที่ยวกันดูนะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นภูกระดึงกันนะครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับต้องมาให้ได้นะครับผม มาชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินนะ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติสูดอากาศสดชื่นกันที่ภูกระดึงนะครับยังไงก็ฝากติดตาม O JO ชาแนลกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้พามาเที่ยวไกลเลยเรียกว่าเพื่อทุกคนเนี่ย O JO ชาแนลทำได้ทุกอย่างนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับ
เดินไม่หินสวยๆอะไม่ได้แล้วเหรอ
ครับผมอันนี้จะเป็นลานหินพระแก้วนะครับบนยอดภูกระดึงนะครับผมเนี่ยข้างบน ใครเดินมาเที่ยวผานกนางแอ่นก็แวะมากราบไหว้สักการะได้นะครับผมเนี่ยบริเวณนี้สวยงามมากเป็นลานหินนะทุกคน นี่ชมบรรยากาศนะครับโล่งมาก อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายนะทุกคนนี่ ครับหลังจากเราไป ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกนางแอ่นแล้วครับเราก็แวะมากราบไหว้สักการะกันนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็น แผนที่บอกทางลง ชำต่างๆนะครับบอกพิกัดนะ อันนี้จะเป็นทางที่เรากำลังจะลงกันนะครับผมเนี่ย ครับผมจบไปแล้วนะครับกับทริปการท่องเที่ยวภูกระดึงนะครับหวังว่าคนคงจะชอบนะครับผมในการ เดินทางผจญภัยของผมและเพื่อนๆนะทุกคน วันนี้มาชมบรรยากาศธรรมชาติที่ภูกระดึงนะครับจังหวัดเลยนะ มากางเต็นท์พักแรมนะครับแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ยังที่สำคัญครับ เราก็ทาน หมูกระทะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของภูกระดึงด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O JO ชาแนลกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บอกขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับแต่ดูสภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน หมดสภาพนะครับไม่ใช่แข็งแรงนะหมดสภาพ <laughs> ครับผม วันนี้O JO ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O JO ชาแนลนะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ